นี่ครับโชคดี YouTube
พี่น้องทางบ้านเนี่ยผมทายงัวโค้งเด้อเอาพอละพอละมีจะโค้งไหม
3 3 1 2 3ตัวนี้
เอามีโค้งแท้ๆเอ้ยตัวนี้มันก็ไปขุนดีๆกัน ได้อยู่เลยนะนี่เนาะ
หมื่นหน่อยๆ
งัวลูกแยกลูกกันบ่นี่
10,800แม่นว่าลูกแรก
นั่นว่าอยู่ นี่พี่น้องครับสูงเมตร 40 10,800 บาท
10,800 บาท ผ่านน้ำเลี้ยงซื้อแยกลูกออกไหมเมื่อวาน
แยกลูกออกไปนั่นเนี่ยว่าเพิ่นยังไข่ๆอยู่เลยเนาะ
นมไข่จ๋าไข่จาง
แยกลูกออกไป10,800 บาท
ครับ
นี่พี่น้องพ่อละโค้งทั้งบ้านถามให้ทายงัวโค้งเบิ่งแน่ว่าเอาพอละครับพอละ
สูง 136 37ประมาณนี้
36 ประมาณนั้นตัวนี้18,000ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ 15,500 15,500
เอาตัวนี้คือแพงกว่าตอนนั้นตอนนั้นคือแพงกว่าตอนนั้น
แยกลูกคือกัน ใหญ่กว่าเนาะ
โอ
สัดส่วนโครงสร้างใหญ่กว่า
้ โครงสร้างมันใหญ่กว่าเนาะ
แมนสูงกว่า
ตีเป็นโค้งไปเนาะ
กับประมาณ140
งัวเลี้ยงไว้ง่ายเลี้ยงอะไรเฮาก็ไปขุนดีๆมันก็ยังมีมัน
ครับ
แม่บอกก็ได้เนาะเป็นทางใดละหมดเลยเอ้า15,500เนาะ
ครับ ครับต่อรองได้
ตอนนั้นหมื่นตอนนั้นจอยอันหนึ่ง18,800ใส่นี่อีกบ่อีกบ่ ตัวนี้ก็แยกลูกที่นี่
ตัวนี้แยกลูกแต่ว่าเป็นเนื้อก็ได้เป็นคุ้นก็ได้ ตัวนี้ 16,000
แยกลูก 16,000
สีสันดีนี่นะเนื้อก็มีไปเบิ้ง
แยกลูกไปดีมันเนาะ ลูกมันขายอะไรไปไหน
ลูกมันขายได้9,000กว่า
โอ้ลูกผู้ลูกแม่
ลูก
ลูกผู้บ่ที่เป็นเนื้อไปเนาะตัวนี้เอาอะไรสองแบบเนาะ
สองแบบครับ
เออ
คุ้นเนื้อ
เอาพอแล้วครับสองตัวแต่ว่ามื้อนี้งัวโค้งหลายอยู่เด้มื้อนี้แต่ว่าบ่ทันเห็นเจ้าของเพิ่นจักไปทางไหนแน่
ไว้เลี้ยง งาม 16,000 16,000
16,000 ตัวนี้16,000
ครับฝากเบอร์โทรได้เด้อ
มาเบอร์มา
093
093
576
576
6383
6383
ครับ
ตัวนี้อ่านสองแบบเนื้อกับโค้ง
16,000ครับ16,000
ตอนนั้นไปทวนราคาพี่น้องครับอยู่ในเกณฑ์นี่พี่น้อง10,800ก็มี10,500 55,500เนาะต้นนั้นเนาะบักใหญ่เนาะ
15,500
แยกลูกไป
16,000
เอ๊ะมื้อนี้คือยังสมอยวะ
วันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์เนาะ
วันจันทร์ขาวสะอาด
เออเอา
ครับขอบคุณหลายๆครับ
นี่ของไผตัวนี้ตัวใหญ่ๆให้เนี่ย
จังหวาเด้อของไปดอก
โค้งบักใหญ่
นั่นของพญาเสียไล่ๆนั่น นั่นพญาเสียไล่หลังว่าเจ้าบ่
เออว่าข่อย
ทายนะ
ไล่มาไหนพอ
ผู้นี่34,000ครับ
แม่ลูกลูกผู้เนาะ
แม่ลูกครับ ครับ
34อุ้ยบักใหญ่เลยลูกเขาดีเลยเนาะ
เออ
ลูกต้นโตต้นโตแข้งขาตัวบักใหญ่นึงพี่น้องเอา
ทั้งสูง สูงมัน105ว่าแม่เพิ่นน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เออบ่ว่าหาบวก
โอ้ยแม่เราเป็นบักจังใหญ่เนาะ
เออว่าลูกแรกได้นี่
โอ้ บลามันใหญ่พี่น้องเบิ่งเอาทีละเอา ผมว่าสูงซ้ำหน้าผากผมเลยพุ่นน่ะจะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเนาะให้น้องลูกเพิ่น
ขาดแห้งแล้วน้ำเลี้ยงนี่ขาดแห้ง
ลูกมันอายุจักปีแล้วพอ
ลูกมันได้จากเดือนมัน5 เดือนกว่า
ลูกตัวนี้เขาทาอยู่ได
เออ
เบิ่งโครงสร้างเพิ่น
ลูก5 เดือนกว่า
ลูกบักไปลูกบักใดผมบ่
ลูกบัก หยังล่ะโอ้ยบ่จำบ่ได้เออ
เนาะ งัวมันนี่มันคล้ายๆอะไรกันเนาะแต่ว่าตัวนี้ผ่านอยู่พี่น้อง
ตัวไหน เอียน
อนาคตดีอยู่ได้มึงแต่ละมึงขามันยืน
อีเลี้ยงลูก อีด่าง
ผมว่าบ่
คอขาขาแข็งดีหมดทุกอย่างมีดีหมดทุกอย่างเลย
ผมอ่านเป็น K31 เนาะ
ครับ
มันเบิ่งบ่ออกพี่น้องครับมันมีใบหลอดเฮาบ่เว้า
มันขาดน้ำเลี้ยงแห้งนะ
หนอกเราก็ดีขาต้องปิ้งโอ้ยบ่พลาด ขาต้องปิ้งเลย <laughs> เบิ่งง่ายต่อพี่น้องไอ้ถ้าลูกเคฟ31เนี่ยขามันสิเป็นแบบไม้ลำปอเลยเป็น90องศาเลยเบิ่งง่ายๆ แล้วเพิ่นยื่นแบบนี้เนาะ
แม่ก็หูสั่นลูกก็
เปิดเท่าไหร่ เปิดไว้เท่าใด
หูดี
เปิดเท่าใด ห้องไว้
35,000ครับ
35ราคายังต่อกันเอาอยู่
ครับราคาเปิดไว้ต่อ
ลูกแรกอีกต่างหากเนาะ
ครับ
มาฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านพอ0โทรศัพท์มีบ่ล่ะมาเบิ่ง35,000หาเบอร์โทรศัพท์มาก่อน เพื่อได้ขายกันได้บ่แน่เด้ นี่ตัวหนึงนี่พ่อพันธุ์หน่อยตัวนี้ นี่เด้
095
095
709
709
2723
2723ราคาต่อนะพี่น้องครับเดี๋ยวจะลงให้
ต่อได้เลย
ตัวนี้เป็นห้องอะไรไปเนี่ย
ไหนกัน14,000ก็จะเอา14,000โอ้เพิ่นขายแล้วเพิ่นขายแล้ว
บ่ โอ้
เดี๋ยวเด้อเบิ่งเบิ่ง
โอ้มันอันนี้มีตำหนิหน่อยนึง เสียดายตัวนี้ว่ามีตำหนิเพิ่นขายไปแล้วครับ ขายเฮาก็ บ่ถามให้เด้อพี่น้องครับเพิ่นขายไปแล้วล่ะ มื้อนี้ดีน้ำมันเริ่มแห้งพี่น้อง <laughs> มาวันศุกร์ที่แล้วบ่เว้ยว่าแม่นสนามบุญบั้งไฟ แต่ก็ต้องใส่บูทได้พี่น้องมานะพี่ ต้องหาบูทแซว งัวบ่หลายเพียงนี่พี่น้องเบิ่งประเมินสายตาประมาณ 400-500 ตัว ส่วนมากจะเป็นงัวเนื้อมันจันทร์เป็นงัวเนื้อเลยพี่น้องเป็นงัวเนื้อ นี่มันงัวเลี้ยงที่นี่ ราย
มาเลี้ยงครับนี่
ปานใดครับหัวหน้า
10,200ครับ
10,200เออ
10,000กับ200
มันเบ่งขี่บ่มันก็จะยืดทางนั้น
ตัวเมียตัวเมีย
มันเบ่ง เออมันจะยืดทางเอาตัวเมีย12,000เอา สูงเมตร20ไปปลาย
ห้องบ่ห้องหลายห้อง12,000
12,000สาวน้อยๆเลี้ยงอู้แต่ว่าพับบ่ดีเนาะ
โอ้ยดีนะขา
มึงแต่ละพับหน้าก็มีน้ำล่างก็ได้พี่น้อง งัวบ่ถึงปีนี่เนาะบ่ถึงปีมั้งหรือปี
บ่ถึงหรอก
12,000โอ้
10 เดือนกับ7 มื้อ
10 เดือนกับ7 มื้อ มีตัวเดียวบ่พอ โอ้ตัวนี้ม่วน
ขายหมูไปแล้ว
ขายหมูมันไปเนาะ
หมูมันขายตัวละหมื่น
เอาฝากเบอร์มาก่อน ฝากเบอร์ก่อนโทรศัพท์
084
084
536
536
5817
5817 10,200มาเอาเถอะนะ
10,200เอา200เพื่อตอนนะ
เออ
มันจะลดหลายกว่านั้น
รถไล่กันเนี่ยมันสิบ่ได้เนาะ งัวนาคไผเนาะนี่
ที่นี่แหละครับเป็นห้อง12,000
12,000อ๋องัวนาควะ
ของไอ้เต้7,000กับ8,000
นี่พี่น้องครับผู้ใดเคยเห็นงัวนาคบ่นี่งัวนาคเป็นจังนี้เด้องัวนาคมันสิออกแดงๆบ้านนาอื่นงัวเผือกกันเนาะ แต่ว่าไอ้ เขาเปิดเผือกขึ้นแต่เป็นควายควายดอนกัน <laughs> เอาพอละตัวนี้เอาเบิ่งอ่ะ ตัวไหนพอตัวนี้
12,000
12,000 2,000เนาะขาย2,000เด้อพี่น้องตัวนี้ ตายพี่น้องทางบ้านมันบ่ค่อยพอง่ายนะงัวนาคเนี่ยงัวนาคมันก็บ่มีหยังพี่น้องมันก็พิสดารเพียงแต่ว่ามันเป็นเผือก ถ้าเป็นควายก็มันควายออกขาวๆควายดอนเพิ่นนี่แล้วนี่ ทีแรกผมก็บ่ค่อยฮู้เด้พอดี พี่ถาม <laughs> ว่ามันคือหยังว่าซั่นงัวนาคคือนึกว่าเป็นนาคบ่แม่นเบิ่งกันล่ะ เครื่องเราก็เป็นเครื่องออกสีแดงๆเลยพี่น้องนี่งัวนาค12,000เนาะ ฝากเบอร์ ใส่เลข นี่ นั่นนี่เบอร์โทรศัพท์เพิ่น080 034 3233เปิด12,000เนาะ2,000เด้อหลักหมื่นงัวนาค เอ๊ะเวลาออกเอาลูกมามันสิเป็นสีแนวนี้บ่
บ่ครับบ่
บ่แม่นบ่
ออกลูกมากครับ
ก็คืองัวปกติ
ปกติ ไอ้ลูกตัวหนึ่งอะขายไปแล้ว
โอ้ มันมีลูกจักตัวตัวนี้
ลูกตัวเดียว
ตัวเดียวเนาะ
มันไหนมีปากกา
บ่ได้มาครับเป็นหยัง
ไอ้มีปากกา
กา
โมเมนต์ของพูดนี่ยังไง
งัวนาคงัวนาค มื้อนี้คือสมอยสมอยเนาะ เงียบๆมื้อนี้ ได้ห่างบ่เขาพี่น้อง รถก็มีแต่รถชาวบ้านเขามาซื้อขายในวันจันทร์นะ มื้อนี้จัดงัวโค้งให้ได้หลายเด้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่เอ้ยลูกผู้ หมื่นกว่าบาทเพียงตัวนี้
บ่ฮอด เดี๋ยวไปลงเพียงไป
เออเอา
ผมมอง7,500นึงนั่น
<laughs> เออ ห้องไปเป็นต่อเจ็ด
ห้อง 7,500แล้วแต่เพิ่นสิต่อ
เอานี่เลยพี่น้อง
ถ้ามียังบ่ทันมีคนต่ออยู่
มีคนต่ออยู่ เอาให้ราคาอะไรพอน้องเมื่อกี้เนาะเอาให้ตั้งหมื่นถูกนะ
อย่าไปว่าหมื่นเด้
อย่าว่าหมื่นเดี๋ยวเขาจะว่ามันแพง
ว่าแพงอีก
เอา7,000นะพี่น้อง
เออแม่ลูก7,000
7,000เด้อ
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกเพิ่นสิรู้ไหนอีกอยู่
ลูกผู้เอาประมาณนี้แหละพี่น้องครับ สิ้นก็หลายเติบอยู่เนาะ <laughs> สองตัว7,000ซื่อๆเออเอาตัวนี้เหรอพี่ตัวนี้แม่นบองไผตัวนี้
ไอ้ตัวนั้นก็แม่นตัวนั้นห้องหมื่นตัวไหนเมธ
ตัวนี้เท่าใด
16,000ตัวนั้นห้อง13,500
13,500 3,500เด้อตัวนี้ ตัวนี้ที่มักตัว7,000นี่แหล้ว เอ๊ะมื้อนี้นครปฐมบ่เข้าวะว่าที่มักซื้องัวโค้งมาว่ะบ่เห็นทีมงานผมนั่นน่ะ เท่านั้น พวกบรรลาดเอ้ยทาย่างแม่มันมาบ่เห็นเลยมื้อนี้ ปกติสิย่างใส่งัวโค้งนี่เด้ เอา13,500กับ7,000ตัวนี้ มาติดเอาเบอร์มาก่อนเร็วใส่เบอร์มาก่อน00หยังอะ โทรศัพท์เนี่ยลงอีกโทรศัพท์จากเจ้า
อะไรครับ
เบอร์มาเบอร์มา
093ครับ
093
080
080
2803
2803งัวโค้งกับบ่แพงพี่น้องพ่อเอามาหาเลี้ยงอยู่ดอก นี่ก็สายเลี้ยงสายเนื้อ
เพราะว่ากัน
จะไล่บ่
ตัวครับ
ฮะ
6 ตัว
6 ตัวแล้วบ่ นี่มื้อนี้มันคือออกแปลกๆว่ามื้อนี้วะ บ่ค่อยคึกคักพี่น้องมื้อนี้เป็นจังไดดอก นี่ก็ แม่โค้งใหญ่ที่ตัวนี้ คือเงียบแท้มื้อนี้เนาะ เป็นสมอยสมอยจังได๋มื้อนี้เหรอ นี่โค้งใหญ่ๆนี่ตัวใดตัวนี้
17,500
17,500
แยกลูก
โอ้ยเนื้อบักอย่างหลายเลยพี่น้องแยกลูกต่างหากพุ่นน่ะ
สอง
17,500มื้อนี้มันเป็นวันจันทร์นี่พี่น้องมันบ่แม่นงัวมันสิเป็นงัวเนื้อเขาเอามาเป็นโล นี่ก็บักใหญ่นึงพี่น้องหมื่น ต่อได้อีกพุ่นน่ะ ตัวนี้มันเฮ็ดแม่บอกอะไรได้เนาะ มันยังมีลูกอยู่ได้ไหนเนาะ นั่นแล้วนี่บ่ต้องโอ้ยนี่ล่ะพี่น้องฝ้าวจะ ไปขายลูกไปขายแม่ออกไปนี่เวลางัวมันขึ้นมาเนาะหาแม่บอกบ่ได้เนาะ
สองตัว
ลูกสองตัวบ่ เอาที่เราเอาไซเบอร์มาผม0เท่าใด
063
063
520
520
6818
6818หมื่นตัวใดก็เจ็ดตัว
17,500
เออเอา
ต่อรองอีก
บักใหญ่นึงพี่น้องบ่แม่นต้นน้อยๆได้นี่เมื่อกี้เนาะ2เกือบ300โลบ่ได้นี่ เป็นยังไงต้น เป็นยังไงนั่นน่ะ